สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ มีมาเสนออีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้เป็นค่ายของ Kawasaki ครับผม Z300 ปี 2018 ครับผมของแต่งเยอะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับผมจานเบรกใสนะครับจานเบรกใสนะครับเต็มเหลือเยอะเลยครับผมผ้าเบรกเต็ม ยางเหลือๆนะครับผมใช้ได้ยาวๆนะครับ มีสติกเกอร์แต่งมาด้วยนะครับผมสติกเกอร์แต่งมาสวยๆเลยครับผมดู เครื่อง ใสๆนะครับผมเครื่องใสๆไฟใสๆมีของแต่งมาชิวหน้าแต่งมาด้วยนะครับผมตำหนิทำการใช้งานนะครับผมน้ำมันเบรก ปกติครับผมปกติ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับผมสองข้างเลยแต่งมาด้วยกระจกปลายแฮนด์สติกเกอร์แต่ง ท่อแต่ง เดี๋ยวคาร์โบบิกนะครับผมแต่งนะครับผมท่อแต่ง สวยๆเลยครับผมเครื่องใสๆนะครับเครื่องใสๆสวยๆเลย ดูเครื่องใสๆสวยๆยางหลังเหลือๆใช้ได้ยาวๆนะครับผมจานเบรกหลังเหลืออยู่นะครับผมใช้ได้ยาวๆนะครับดู ผ้าเบรกเต็มนะครับผม ดูผ้าเบรกเต็มสวยๆเลยนะครับดู โซ่สเตอร์ใสๆนะครับเดี๋ยว เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับผม ดูถัง เงาวับเลยสวยๆเลยครับผม คนไหนสนใจนะครับผมทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาบอกเลยว่าไม่แพงครับผมคันนี้บอกเลยฟรีดาวอีกแล้ว Z300 ไปขับฟรีดาวได้300 ซีซีนี่คือว่าคุ้มนะครับผมฟรีดาวนะครับกรุงเทพและปริมณฑลผมส่งฟรี จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับคันนี้ สวิตให้ครบทุกอย่างเครื่องระบบไฟสวิตให้หมดทุกอย่างน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรก่อนส่งทุกคันนะครับผมจัดให้ทุกอย่างนะใสๆแบบนี้เลยนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นค่ายของ Kawasaki นะครับผม เป็น Kawasaki Z300 ปี 2018 ได้ปีใหม่ด้วยนะครับ ฟรีดาวอีก คุ้มๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมนะได้300ไปขับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าอยากจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับผมร้านอยู่สมุทรสาครนะครับ มหาชัยพระราม2ถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับผมหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยครับผมได้300 ซีซีไปขับเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ ออกรถคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำของแต่งครบเลย รถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมได้ไปนี่แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรนะครับถ้าคนไม่ชอบแต่งเลอะเทอะนะครับผม เยอะแบบแต่งเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนไม่ชอบแต่งเยอะสามารถออกคันนี้ไปได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทคันนี้ตอนนี้รถเข้าเยอะมากครับผมที่ร้านเยอะมาก Z300 ว่างอยู่ประมาณ 4-5 คันครับผม เข้ามาดูที่ร้านมีให้เลือกหลายสีเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีดำสีเขียวมีหมด ถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ มีให้ครบเลือกทุกสี แล้วก็เตรียมส่งอีก 4 คัน 5 คันนะครับผม เตรียมส่งอีกนะครับ จะเข้ามาดูที่ร้านทักมาก่อนนะครับผมแอดไลน์ใต้คลิปแล้วก็ทักมาสอบถามก่อนได้ครับผมว่าอยู่ร้านไหม พอดีช่วงนี้จะไม่ค่อยอยู่ร้านนะครับผม พอดีไปส่งรถให้ลูกค้าบ้างเอากลับมาก็มืดแล้วครับผมไม่ทันได้ทำอะไรแล้วครับ ถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คนไหนสนใจลูกค้าคนไหนสนใจ เข้ามาดูจะเป็นพวก Z300 Z400 ก็มีนะครับผมมีเยอะเหมือนกันนะครับ เกือบ 30-40 คันแล้วครับที่ร้านเข้ามาดูก่อนได้ สนใจคันไหนจัดคันนั้นได้เลยฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมตอนนี้ยอด ติดตามใกล้ถึง 1,000 แล้วนะครับผมใกล้ถึง 1,000 แล้วครับฝากไว้ครับฝากกดติดตามให้หน่อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ